สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกมศึกชิงปราสาทนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะเราจะมาจัดคลิป สิบ อันดับฮีโร่ที่เหมาะสมกับการป้องกันบ้านกันนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิบ ฮีโร่เนี่ยที่เหมาะกับการป้องกันบ้านหรือป้องกันฐานของเราเนี่ยมีตัวอะไรกันบ้างนะ โดยในวันนี้นะผมคัดมาทั้งหมด สิบ ตัวนะอ่าที่จริงแล้วอ่ะอ่าฮีโร่ที่เหมาะกับการป้องกันฐานมันมีมากกว่า สิบ ตัวที่ผมเอามาอีกนะ แต่ว่าอ่าอันนี้ผมคิดว่า สิบ ตัวที่ผมเอามาเนี่ยเป็นตัวที่เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับผมที่จะอ่าเป็นตัวป้องกันฐานของเรานะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะครับผมแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีตัวที่นอกเหนือจากตัวที่ผมเอามาเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะเผื่อแบบมันดีกว่าตัวที่ผมคัดมาไงเออจะได้แบบบอกเพื่อนๆนะให้ได้รู้ด้วยนะครับผมว่าตัวอ่าเราเนี้ยมันอาจจะดีกว่าตัวที่ผมเอามานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะว่า สิบ ฮีโร่นะที่เหมาะกับการป้องกันฐานเนี่ยมีตัวอะไรกันบ้างนะครับผมโอเคไป อันดับที่ สิบ ลูซูริกสำหรับเจ้าตัวลูซูริกนะครับผมเป็นนกฟีนิกซ์คลื่นเสียงนะโดย skill ของเจ้าตัวนกฟีนิกซ์ตัวเนี้ยจะเป็นการปล่อยคลื่นเสียงออกมานะทำให้ศัตรูนะครับผมเป็นอัมพาตหรือว่าถูกแช่แข็งนะไม่สามารถขยับเคลื่อนที่หรือว่าโจมตีได้นะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะทำให้ศัตรูที่มาโจมตีเรานะครับผมไม่ อ่าสามารถขยับนะครับผมเป็นอัมพาตทำให้เป็นเป้านิ่งนะทำให้ฮีโร่ของเราอีก ห้า ตัวสามารถโจมตีได้แบบสบายๆเลยนะครับผมถือว่าเป็นสายป้องกันบ้านที่เหมาะสำหรับผู้เล่นระดับเริ่มต้นอย่างมากเลยนะครับผมแล้วก็ skill เนี่ยมีการสร้างความเสียหายแบบ เป็นวงกว้างแถมแรงด้วยนะครับผมแถมตัวเจ้าตัวลูซิกตัวเนี้ยเป็นตัวฮีโร่ที่หาง่ายมากนะเพื่อนๆสามารถซื้อหรือว่าหากันมาได้เลยนะครับผมในร้านค้านะโอเคนี่ก็จะเป็น skill ของเจ้าตัวลูซูลิกนะครับผมโดยเฉพาะถ้าเรายิ่งใส่ N หรือว่าเจ้าตัวอ่า Empower ที่เพิ่มพลังงานแล้วจะเป็นอะไรที่โอเคมากเลยครับผมสามารถใช้ skill ได้แบบรัวๆเลยตัวนี้ไม่ควรพลาดครับผมในการป้องกันบ้านต้องมีครับผม อันดับที่ เก้า ลาวานิก้าสำหรับเจ้าตัวลาวานิก้าหรือว่ามังกรลาวานะครับผม skill ของเจ้าตัวนี้ก็คือจะมีทั้งหมด สองร่างนะคือร่างปกติแล้วก็ร่างแมกมานะครับผมโดย skill ในร่างปกตินะจะเป็นการเรียกนะครับผมบ่อลาวาลงมาบนพื้นดินนะทำให้ศัตรูที่อยู่ในวง skill เนี่ยโดน damage นะครับผมอย่างรุนแรงเลยนะแล้วก็ในร่างแมกมานะก็คือถ้าเจ้าตัวลาวานิก้าตัวนี้กลายเป็นร่างแมกมานะจะทำการเด้งเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเออคือเยอะมากแล้วก็ทำการปล่อยลูกบอลเพลิงนะลงมาจากท้องฟ้านะครับผมโดนศัตรูทุกตัวนะแบบรัวๆเลยนะครับผมทำให้โดน damage แบบทีๆเลยนะคือแรงมากนะครับผมเออตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถึกนะครับผมแล้วก็เป็นตัวที่สามารถโจมตีโดนฮีโร่ทุกตัวที่อยู่ใน map ได้หมดเลยนะครับผมถือว่าเป็นตัวป้องกันฐานที่ทุกคนต้องมีครับผมสำหรับผู้เล่นระดับเริ่มต้นหรือว่าระดับกลางนะครับผมแต่ว่าจะเป็นตัวที่หายากหน่อยนะครับผมเออต้องเล่นจากกิจกรรมนะเพราะว่าเราไม่สามารถสุ่มตัวมันได้นะครับผมแต่ว่าถ้าใครมีเนี่ยตัวนี้ผมแนะนำครับเป็นตัวที่เหมาะมากครับผมต้องมีครับผมในการป้องกันบ้านนะครับผม อันดับที่แปด Cosmo สำหรับเจ้าตัว Cosmo นะ skill ก็คือจะเป็นการสร้างโดมออกมานะ ซึ่งโดมเนี้ยจะทำให้ศัตรูที่โดนนะครับผมเป็นอัมพาตนะครับผมก็คือไม่สามารถโจมตีขยับหรือว่าเดินได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหายนะอย่างรุนแรงด้วยนะครับผมถือว่าเป็นสายป้องกันบ้านที่แบบกินวงกว้างมาก skill นะผมเหมาะมากตัวนี้สำหรับ skill รองหรือว่าเหรียญตานะที่ผมแนะนำนะก็คือ เอ็น ห้า ถ้าไม่มี เอ็น ห้า ก็ต้องเป็นอ่า Empower นะ Empower ก็คือเหรียญนะที่เพิ่มพลังงานต่อวินาทีนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นอะไรมากเลยนะเพราะว่า เมื่อเจ้าตัว Cosmo N เต็มนะครับผมและมีศัตรูอยู่ในสนามอ่ะมันจะใช้ ulti หรือว่า skill ทันทีเลยนะครับผมถือว่าสุดยอดมากอันนี้นะครับผมไม่จำเป็นต้องโจมตีก็สามารถใช้ skill หรือว่า ulti ได้เลยนะครับผมเมื่อ mana เต็มนะครับผมถ้าใครแบบยังไม่มีนะสายป้องกันบ้านแล้วมีเจ้าตัว Cosmo อยู่ผมแนะนำให้อัพเลยนะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่เหมาะมากเป็นได้ทั้งสายโจมตีและสายป้องกันเลยนะครับผมตัวนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยครับผม อันดับที่เจ็ด Dove Keeper สำหรับเจ้าตัว Dove Keeper หรือว่านกพิราบนะครับผมเธอเนี่ยจะทำการเรียกนกพิราบออกมานะโดยนกพิราบของเธอเนี่ยมี skill ก็คือจะโดน damage ได้ไม่เกินหนึ่งเท่านั้นเออต่อให้ศัตรูอะ damage หลักล้านนะครับผมจะแต่ว่าตีเจ้านกพิราบตัวเนี้ยเข้าแค่หนึ่งเท่านั้นเออทำให้เจ้านกพิราบที่เธอเจอออกมาเนี่ยคืออึดมากนะครับผมเออแล้วก็ damage เนี่ยอาจจะไม่แรงมากนะแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้อยู่ระดับกลางเลยนะครับผม แล้วก็เป็นสายแทงที่ดีเลยนะเพราะว่าศัตรูที่มาโจมตีเราเนี่ยมันจะ โจมตีนกพิราบก่อนก่อนที่มันจะมาโจมตีเรานะทำให้แบบศัตรูไม่สามารถเดินมาถึงเราได้นะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะเหมาะสำหรับผู้เล่นระดับเริ่มต้นหรือว่าระดับกลางได้เลยนะครับผมเออโดยอ่า skill รองหรือว่า อ่าเหรียญตาที่ผมแนะนำนะก็จะเป็นเจ้าตัว Empower นะครับผมก็คือเจ้าตัว Empower เนี่ยจะเป็นการเด้ง mana นะขึ้นต่อวินาทีเรื่อยๆนะครับผมโดยเจ้าตัว Dove Keeper ตัวนี้เมื่อ mana เต็มมันจะอัญเชิญนกพิราบออกมาแบบอัตโนมัติทันทีเลยนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะเออถ้าใครมีเจ้าตัวนกพิราบตัวนี้ผมแนะนำให้ใส่ Empower นะครับผม อันดับที่หกสาวปืนคู่สำหรับเจ้าตัวสาวปืนคู่นะ skill ของเธอก็คือจะเป็นการเรียกเครื่องบินนะครับผมคอปเตอร์ของเธอออกมานะซึ่งเครื่องบินคอปเตอร์ของเธอที่เรียกออกมาเนี่ยจะมาช่วยเราโจมตีเมื่อศัตรูนะครับผมมาปล้นบ้านเรานะเออแถม damage นั้นแรงมากนะครับผมผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงจะรู้ประสิทธิภาพของเจ้าตัวสาวน้อยปืนคู่ดีนะว่าแรงขนาดไหนนะครับผมเหมาะสำหรับผู้เล่นนะระดับเริ่มต้นระดับกลางแล้วก็ระดับสูงเลยนะที่จะเอาไว้ป้องกันบ้านหรือว่าเอาไว้ปล้นก็เหมาะเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ผมแนะนำครับถ้าใครจะเอาไว้ป้องกันบ้านเหมาะมากๆสาวน้อยปืนคู่แถม damage แรงมากๆอีกด้วยนะครับผม อันดับที่ห้า Boreal Fox สำหรับเจ้าตัว Boreal Fox หรือว่าสุนัขจิ้งจอกตัวนี้นะครับผม skill ก็คือจะเป็นการเรียกนะพายุหิมะลงมานะโดยพายุหิมะเนี่ยจะทำให้ศัตรูที่อยู่ใน skill เนี้ยถูกแช่แข็งนะครับผมไม่สามารถขยับเคลื่อนที่หรือว่าโจมตีได้นะแล้วก็ damage จาก skill พายุหิมะเนี่ยถือว่าแรงมากนะครับผมอ่ะผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะคงมีติด ไอ ดี กันทั้งหมดแล้วนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวที่ฮิตมากเลยนะครับผมในการป้องกันบ้านนะถ้าใครนะครับผมยังไม่มีผมแนะนำนะครับตัวนี้ให้หามาเล่นนะครับผมแต่ว่าถ้าใครมีแล้วผมแนะนำให้อัพมาเลยนะเป็นตัวที่กันบ้านแล้วเหมาะมากๆนะครับผม โดย skill รองหรือว่าเหรียญตานะที่ผมแนะนำนะก็คืออ่า เอ็น ห้า นะหรือไม่ก็เป็น Empower นะครับผมเพราะว่าเมื่อศัตรูลงมาปล้นนะมันจะใช้ skill อ่า ulti ทันทีเลยนะครับผม อันดับที่สี่ As p o n i s h a d e สำหรับเจ้าตัวขวานตัวนี้นะครับผม skill ก็คือจะเป็นการเรียกขวานยักษ์ลงมาจากฟ้านะครับผมทำให้โดนศัตรูที่อยู่ในอ่า map ของเราทุกตัวเลยนะครับผมแถม damage แรงมากๆด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวขวานตัวนี้เหมาะสำหรับผู้เล่นระดับเริ่มต้นกลางและระดับสูงนะผมที่จะใช้ไว้ป้องกันบ้านหรือโจมตีก็ได้นะครับผมเพราะว่าเป็นตัวที่ damage แรงจริงๆนะครับผมเออแถมเป็นตัวที่ฮิตมากๆในตอนนี้เลยนะครับผมถ้าใครยังไม่มีสายป้องกันบ้านนะหรือว่าตัวป้องกันบ้านตัวนี้ผมแนะนำเลยครับผมเหมาะมากๆนะครับผมหรือว่าจะเอาไว้ลงปล้นก็ได้นะสำหรับ skill รองหรือว่าเหรียญตาที่ผมแนะนำนะก็คือเจ้าตัว Empower นะเพราะว่ามันจะเป็นการเด้ง mana เรื่อยๆเมื่อเจ้าตัวนี้ mana เต็มมันจะใช้ skill หรือว่า ulti ทันทีเลยนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับผมวันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ อันดับที่สามเซอร์ฟิลิก้าสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผม skill ก็คือจะเรียกพายุหมุนออกมานะครับผมซึ่งพายุหมุนนี้สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงเลยนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวเจ้าตัวเซอร์ฟิลิก้าตัวนี้เมื่อเรียกพายุออกมานะครับผมจะทำให้ตัวมันอ่ะมีการเด้งเลือดด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวมันอ่ะจะต้านทานสถานะต่างๆนะครับผมและ จะมีการโดน damage ได้ไม่เกิน สามหมื่นหกพัน ต่อการโจมตีหนึ่งครั้งถือว่าโอ้ทั้ง damage แรงและถึกด้วยนะครับผมมีการอ่าฮิวเลือดด้วยนะครับผมถ้าตัวนี้ใครมีผมแนะนำครับเป็นตัวที่โหดมากเลยครับผมสำหรับเจ้าตัวเซอร์ฟิลิก้าตัวนี้นะครับผมแต่ว่าสำหรับเจ้าตัวนี้จะเป็นตัวที่หายากหน่อยนะครับผมเพราะว่าต้องเป็นตัวที่ต้องเติมตังค์หรือไม่ก็เล่นจากกิจกรรมเท่านั้นนะครับผมสำหรับสายฟรีอย่างผมแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายอ่าเพื่อนๆอีกหลายๆคนก็คงต้องทำใจนะครับผมโอเคแต่ว่าถ้าใครมีผมแนะนำนะให้อัพนะครับผมเป็นได้ทั้งสายป้องกันบ้านและสายโจมตีไปในตัวด้วยนะครับผม อันดับที่สองเซอร์เรติก้าสำหรับเจ้าตัวเซอร์เรติก้าตัวนี้นะครับผม skill ก็คือจะเป็นการยิงคลื่นพลังออกไปทั้งหมดแปดลูกนะครับผมโดนศัตรูทั้งหมดแปดตัวโดย เป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับผม โดยศัตรูที่โดน skill นี้เข้าไปอ่ะจะไม่อาจจะมีอัตราการ heal ลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และถูกลดพลังงาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถือว่าโอ้ดีมากๆเลยนะ แล้วก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะมีการนะผมต้านทานสถานะต่างๆทุกประเภทเลยนะครับผม และมีการโดน damage ได้ไม่เกินแค่ สี่หมื่น ต่อการโจมตี หนึ่ง ครั้ง แล้วก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในการฮิวเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถือว่าเป็นตัวที่ครบเครื่องมากๆเลยนะ ถ้าใครมีผมแนะนำให้อัพเลยนะครับผม แต่ว่าตัวนี้ต้องเติมตังค์เท่านั้นนะครับผม สายฟรีต้องทำใจอีกแล้วนะครับผม ตัวนี้เหมาะมากๆในการป้องกันบ้านและโจมตีนะครับผม อันดับที่หนึ่งไดนามิก้าสำหรับเจ้าตัวไดนามิก้าตัวนี้นะ skill ก็คือเป็นการสร้างลูกบอลพลังงาน สอง ลูกนะโจมตีไปยังศัตรูแบบสุ่มนะครับผมทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถนะเปลี่ยนความเสียหายที่เจ้าตัวนี้โจมตีใส่เป็นเลือดได้นะครับผมแล้วก็โดนความเสียหายแรงมากด้วยจาก skill นี้นะแล้วก็ skill นะของเจ้าตัวไดนามิก้านะครับผมก็คือมีเมื่อเลือดมันต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันจะทำการเด้งเลือด หกเปอร์เซ็นต์ ทุกๆวินาทีนะครับผมเออถือว่าถึกมากๆเลยถ้ามีการเด้งเลือดอย่างนี้ทุกๆวินาทีนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวไดนามิก้าตัวนี้ไม่สามารถโดน damage ได้เกิน สี่หมื่น ครั้งต่อการโจมตีนะครับผมและตัวมันเนี่ยมีการต้านนะมีการต้านทานสถานะทุกประเภทเลยนะครับผมถือว่าครบเครื่องอีกแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมเราต้องเล่นจากกิจกรรมหรือว่าเติมเงินเท่านั้นนะครับผมถึงจะได้ตัวมันมานะครับผมแต่ว่าถ้าใครมีผมแนะนำให้อัพเป็นตัวที่ป้องกันบ้านดีมากนะครับผมแล้วก็เป็นสายปล้นหรือว่าโจมตีได้ดีมากอีกเช่นกันนะครับผม ระดับท็อปๆมีกันทุกคนนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมแต่ว่าสำหรับสายฟรีอย่างเราคงต้องทำใจกันอีกแล้วนะครับผม โอเคตัวนี้เหมาะมากๆครับผมในการป้องกันบ้านนะครับผมผมแนะนำเลยนะไดนามิก้า ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ